เตือนนะครับ ปวดหัวแบบนี้ต้องระวังนะ เมื่อวานนี้เองสดๆร้อนๆเลยครับ เจอคนไข้ผู้ชายอายุประมาณสักห้าสิบกว่านะครับ ก็พูดคุยได้ดีปกติทุกอย่างนะ ลูกภรรยาเนี่ยพามาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยปวดหัวตอนที่กำลังฟันต้นไม้นะครับ ปวดแบบอยู่ๆก็ปวดขึ้นมาเลยปั๊บเขาบอกว่าปวดเพราะว่าแดดร้อนแล้วก็ไปออกแรงนะฮะ ผมนึกถึงโรคโรคหนึ่งขึ้นมาทันทีในใจเลยนะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะ ฟังอาการก่อนนะ ใครมีอาการก็ต้องระวังไว้นะครับ อาการปวดหัวเนี่ยจะปวดขึ้นมาทันทีทันใด ปวดมากนะ บางคนเนี่ยบอกมากที่สุดในชีวิต แล้วก็จะมีอาการอาเจียนนะ อาเจียนพุ่งไปนะครับ แล้วก็ยังไงก็ไม่ค่อยดีขึ้น ปวดอยู่ตลอด ท่าเด็ดที่ผมให้ทำคือบอกว่าไหนลองก้มคอสิครับ ปรากฏว่าก้มคอไม่ได้นะ คอเนี่ยแข็งเลยนะครับ พวกนี้เขาเรียกว่ามีการ เขาเรียกว่ามีเลือดเนี่ยมันไปฉาบอยู่นะที่เยื่อหุ้มสมอง ทำให้เกิด คอแข็งได้นะครับ คนนี้สงสัยว่าจะมี เส้นเลือดโป่งพองแล้วแตกนะครับ ผมลองส่งไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มาว่ามีเลือดออกมาจริงไหม ปรากฏว่ามีจริงๆนะครับ มีเลือดจริงๆนะ ในกรณีแบบนี้เนี่ยต้องทำการฉีดสีเพื่อดูเส้นเลือดว่ามีเส้นเลือดที่โป่งพองหรือเปล่านะ ถ้ามีเส้นเลือดที่โป่งพองเนี่ยเราจะไม่สามารถทิ้งเส้นเลือดอันนั้นไว้ได้นะครับ เพราะเรารู้อยู่แก่ใจนะว่าถ้าเราทิ้งเอาไว้เนี่ยเส้นเลือดเส้นนั้นน่ะจะแตกซ้ำอีกนะที่โป่งพองนั้นจะแตกอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือ คนนี้ก็เลยได้ไปโรงพยาบาลนะ ต้องไปฉีดสีคงได้ฉีดสีเมื่อคืนไปแล้วล่ะนะครับ สิ่งที่จะเตือนก็คือว่าอาการปวดหัวเนี่ยถ้ามันปวดแบบแปลกไปจากเดิมนะ คนที่เคยปวดหัวอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจนะ แต่ถ้าปวดหัวที่มันแปลกไปจากเก่าอ่ะ อยู่ปวดหัวรุนแรง ปวดหัวทันทีทันใด นี่คือ keyword เลยนะ ปวดหัวรุนแรง ปวดหัวทันทีทันใดนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยหาย แล้วมีคอแข็ง นะคอเนี่ยก้มไม่ได้ ระวังเลือดออกใต้ชั้นเยื่อหุ้มสมองเขาเรียก subarachnoid hemorrhage พวกนี้ส่วนใหญ่เกิดจากเส้นเลือดโป่งพองแล้วแตกนะครับ ก็ฝากเตือนๆกันด้วยนะครับ Your friend is a doctor ครับ Doctor V Channel ครับ